ดีค่ะ อยู่กับช่องย่าหนิงนะคะ วันนี้นะคะ ขายหอยที่หน้าบ้านนะคะ เพราะว่าอะไรคะ นี่นะคะ ขายหอยที่หน้าบ้าน เพราะว่ายางรถรั่วนะคะ นี่ค่ะ ไปขายหอยนะคะ กลับมานะคะ อ้าว ก็เกิดยางรถแปรเลยนะคะ ก็เลยไปไม่ได้นี่ค่ะ โอ้โห นี่ค่ะ ยางรถแปรเลยนะคะ รั่วแล้วนะคะ ไปไม่ได้แล้วนะคะ จะต้องได้เปลี่ยนยางนะคะ โอ้ย ทั้งหวยก็ไม่ถูกนะคะ นี่ค่ะ เป็นรูเลยนะคะ ทั้งหวยก็ไม่ถูก ยางรถก็ซ้ำรั่วอีกนะคะ ก็เลยไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ต้องได้ไปซื้อยางรถอีกนะคะ ก็เลยขายหอยที่หน้าบ้านนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ อ้าว ตอนนี้ก็เพาะพันธุ์นะคะ เพาะกัญชานะคะ จะปลูกกัญชานะคะ เพาะไว้ก่อนนะคะ นี่นะคะ ไปชมสวนก่อนนะคะ อ๋อ ผัก โอ้โห ผักชะอม ผักชะอมทำไมถึงขึ้นแบบนี้เนาะ ยอดมันนานแล้วก็ มันก็ไม่สวยเลย เก็บผักคำเม็กไปกินกับป่นปูก่อนนะคะ กินป่นปูก่อน วันนี้ป่นปูนานะคะ ไม่ถูกหวยนะคะ ฝากไว้ก่อนนะคะ ฝากไว้ก่อนค่ะ งวดหน้าเอาทั้งต้นทั้งดอกนะคะ ตอนนี้เราต้องฝากไว้ก่อนนะคะ ถูกทุกงวดก็เป็นไปไม่ได้เนาะ มันต้องมีงวดผิดมั่งนะคะ งวดนี้ผิดนะคะ มันเป็นเพราะวาสนานะคะ วาสนาของเราไม่ได้นะคะ งวดนี้นะคะ หลวงปู่ให้ 42 เต็มเต็มนะคะ แต่ย่าไปฟังเป็น 82 นะคะ โอ้โห กับ 48 นะคะ อ่ะ ถือว่าวาสนาย่านะคะ ค่ะ ยังไม่มีนะคะ ก็เลยกินป่นปูก่อนนะคะ กับผักก่อนนะคะ ไก่ก็นอนหรือยังเนาะ ให้อาหารไก่ไปแล้วนะคะ นู่นไก่เข้าไปนอนแล้ว สามตัว ไปนอนแล้วนะคะ ที่นอนของไก่นะคะ ก็ให้อาหารแล้วนะคะ ไก่สามตัวนะคะ ไข่วันละสองลูกนะคะ นี่คือว่านนะคะ ว่านจอดนะคะ เรียกว่าว่านจอด มะพร้าวน้ำหอมก็หลายต้นนะคะนี่ ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้นะคะ ปลูกไว้กินนะคะมะพร้าวนี้นะคะ ถ้ามะพร้าวเป็นลูกแล้วนะคะ จะกินมะพร้าววันละหนึ่งลูกนะคะ เพื่อสุขภาพนะคะ มะพร้าวอ่อนน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ กินวันละหนึ่งลูกนะคะ นี่ถือว่าก็ว่าเพื่อสุขภาพนะคะ หญ้ารกเลยตัวนี้ยังไม่ได้หญ้านะคะ เดี๋ยวได้หญ้านะคะ ปลูกมะพร้าวไว้รอบๆแล้วก็กล้วยด้วย อ๋อไปดูสิกล้วยเครือนั้นใหญ่จังเลย มันสุกหรือยังเนาะ ดูวันนั้นเหมือนมันจะแก่แล้วนะคะ ใช่เลยนะคะ ใช่เลยนู่น เครือกล้วยแก่แล้ว โอ้โหใหญ่ด้วยนะคะ ทั้งใหญ่แล้วก็แก่อีกด้วยนะคะ จะได้ตัดกล้วยไปไว้ขายวางขายที่หน้าบ้านเหมือนกับขายหอยนั่นแหละค่ะ กาแฟก็สุกแล้ว มะพร้าวน้ำหอมต้นนี้นะคะ ปีหน้านะคะ เป็นลูกแน่เลยนะคะ ถ้ามะพร้าวย่าเป็นลูกแล้วจะกินวันละลูกนะคะ ค่ะ กินวันละลูกกินน้ำมันนะคะ กินน้ำค่ะ เพื่อสุขภาพนะคะ เขาบอกว่ากินน้ำมะพร้าววันละลูกนี้ทำให้เราสุขภาพดีนะคะ บางคนก็จะบอกว่าอะไรล่ะคึกนะแต่ไม่ใช่นะคะ อาจจะเป็นเพราะแข็งแรงนะคะ ร่างกายแข็งแรง หรือว่ายังไงนะคะ นี่นะคะ ต้นแย่ๆหญ้านะคะ ต้นนี้นะคะ โอ้โห สวยแล้วนะคะ ค่ะ ต้นนี้นะคะ สวยแล้วนะคะ คือรักษาไว้ให้เจ้าของเขานะคะ เขาซื้อแล้วนะคะ ก็เลี้ยงไว้ให้เจ้าของนะคะ นี่นะคะ ให้อาหารไก่แล้วก็ กลับก่อน โอ้โห นี่คือมะพร้าวไฟนะคะ เห็นไหมคะ ย่าก็ได้มะพร้าวไฟ หนึ่งต้นนะคะ นี่ค่ะ ปลูกมะพร้าวไฟไว้ข้างบ้านนะคะ มะพร้าวไฟนี้ก็ เป็นมะพร้าวอ่อน มะพร้าวเหมือนมะพร้าว น้ำหอมนั่นแหละ แต่ว่ามันเป็นมะพร้าวไฟ คือมันสีแดงนะคะ มะละกอก็สองต้นนะคะ โอ้โหยุงนะคะ ยุงชุมเลยตอนค่ำนี้ยุงมากมาก ยุงเยอะมากๆเลย เดี๋ยวจะเก็บดอกไม้ กราบพระก่อนนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้ที่ย่าปลูกไว้นะคะ เก็บไว้กราบพระนะคะ พุทธรักษานะคะ สวดมนต์วันนี้ไม่ได้ไปกรีดยางก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ถ้าวันไหนไปกรีดยางก็ไม่ได้สวดมนต์ไหว้พระนะคะ เราก็สวดอยู่ที่นู่นแหละที่ไร่นู่นแหละค่ะ ที่เถียงนู่นแหละค่ะ สวดค่ะ แต่สวดอยู่ที่เถียงนะคะ เก็บดอกไม้ก่อนนะคะ แต่งขันห้านะคะ ไม่เป็นไรไม่ถูกหวยวันนี้เราก็ฝากไว้ก่อนนะคะ ต้นเงินไหลมาเราก็มีที่ขึ้นแล้วนี่ เห็นไหมขึ้นแล้ว ปลูกขึ้นตามต้นไม้แบบนี้นะคะ โอ้โหยุงนะคะ ยุงตอนนี้ชุมมากเลยนะคะ เดี๋ยวกลับขึ้นไปบนบ้านก่อน นะคะ ต้นผักหวาน ต้นผักหวานก็โตเร็วนะ ผักหวานเขานะคะโตเร็วนะคะ นี่นะคะ นะคะ ผัก เอ้ยก็จะเก็บผัก ชะอมนะคะ ไปทอดใส่ไข่นะคะ ทอดใส่ไข่ให้น้องนาจาก่อนนะคะ ชะอมทอดใส่ไข่ก็อร่อยนะคะ นะคะ อมทอดใส่ไข่ก่อนนะคะ นี่นะคะ ก็ยางรถรั่วก็เลยไม่ได้ไปขายหอยเลยนะคะ ขายอยู่ที่บ้านก็หมดไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ขายอยู่หน้าบ้าน ก็หมดไปแล้วหนึ่งกระสอบนะคะ นี่นะคะ หมดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ขายหน้าบ้านก็หมดเกลี้ยงแล้วนะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ